เห็นกันไหมเนี่ย วันนี้จะดำๆนิดนึง มาเลยมานี่ โอ้โหฉลาดจริงๆเลยไอ้เจ๋งนี่ คาบหนีซะด้วย มาดูซิว่าวันนี้เราจะรอดไหม นี่จะมืดๆดำๆนิดนึงนะคะ มามันดีนะจ๊ะอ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 ะ ไหวไหมเนี่ยวันเนี้ย มาแล้ว เร็วๆเลยไม่สำเร็จว่ะ มา เจ๋งมานี่ มา เจ๋งมานี่ เร็วๆ พูดไม่รู้เรื่อง สวัสดีทุกคนค่ะ เจ๋งจะมาไม่มา วันนี้เราจะลองเป็นครั้งแรก เราจะอาบน้ำก๋วยเจ๋งให้ได้ เดี๋ยวดูว่าเราจะรอดไหม แต่เหมือนจะไม่รอด เจ๊ส้มไปไหนอะกี้เนี้ย เจ๊หนูจะอาบน้ำก๋วยเจ๋งหนูทำไม่ได้ มาช่วยหน่อยดิ มาช่วยหน่อยเร็ว หนูทำไม่ได้ มันไม่มา มันกลัวน้ำอ่ะ เดี๋ยวไปตามล่าหามันก่อน มาเลย มา มาเดี๋ยวนี้เลย มาเดี๋ยวนี้ แม่เปิดปั๊มให้หน่อย แม่เปิดปั๊มให้หน่อย มาเร็วๆ มา โอ๊ยทำไม่ได้แน่เลยว่ะ ไม่สำเร็จว่ะ มาดิ กินเปล่า มาลุกมา stand up please อย่าเสียงดังสิคะ ก็มันไม่มาทำไม่ได้หรอก มันฉลาดมาก มันรู้ มันรู้เลย มันไม่ยอมมา มันรู้อะ รู้สุดๆ ทำยังไงให้มันขาววันนี้สภาพไม่ไหวเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวลองแต่งก่อน แป๊บนึงนะคะ ทำไม่ได้วะไม่เป็นไรหรอก อย่างนี้แล้วเนาะ อย่างนี้แล้วเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ทนดูไปนะคะ
มาทำให้อาบน้ำ
ฉันอะไรนะ
มาอาบน้ำให้
ไม่เอา ก็อาบเอง
อ่ะแล้วมีพ่อไม่มาเหรอ
มันไม่มาหรอกแม่มันฉลาดมันแม่ฉลาดมากมาคาบนิ้วแล้วมันก็ไปกินตรงนู้น
ไม่ยอมหรอกเนี่ย
ฉลาด
มันอาบไม่ได้อะท่อมันอาบไม่ได้
กำลังไลฟ์อยู่ สวัสดีค่ะทุกๆคน
เนี่ยท่อมันจะทิ้งอยู่เนี่ยท่อแต่มันเป็นสนิมไปแล้วเนี่ย
ไม่สวยค่ะวันนี้ แค่เพียงนะไม่เอาแม่มา ยู แป๊บนึงนะคะ มา
อันใหญ่ที่
มานี่มา
อันใหญ่ไม่รู้ตัวไหน
แม่เจ๋งมันหนีไม่ฉลาด
มันรู้
เจ๋งมาเนี่ย เจ๋งมา มากิน เดี๋ยวจัดการมันเองทุกคนเดี๋ยวมานะคะ ได้ต้องการแบบนี้ใช่ไหม จัดให้ มานี่เลยหยุดเลยหยุด หยุด
อย่าให้วิ่งไปนะเดี๋ยวมันสลัดไปนะ
หยุด หยุดเจ๋งหยุด
นั่นไงนั่นไงว่าแล้ว
ตัวน้ำ
เดี๋ยวของในนั้นเปียกหมดหรอก
มานี่ มานี่เลยเจ๋งออกมานี่ ออกมานี่ มานี่เลย มาเร็วเล่นน้ำกัน ดูดูแทรกเขาเข้าไปดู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  ดูทำดูทำ ดูทำ มาเร็วอาบน้ำเร็ว
เอามาเลยถอดเลย
ยัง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 
โอ้ยอยากเสียเงิน
ยัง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  ยังยังยังมานี่
เอาถุงหามาหมด
มานี่เลยมานี่เลย มานี่เลยมานี่เลยมามาเจ๋ง
เดี๋ยวนู้นน่ะขาวๆน่ะ
ออกมาออกมา
เออ เออ เอา
ออกมาเร็ว
เอาเลยข้างๆเลย
มาออกมา เจ๋ง ออกมา เจ๋งนี่มันกลัวน้ำจริงๆเลย
มีกระมัง
เพื่อนๆคะวันนี้เหมือนจะไม่สำเร็จนะคะต้องไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปจับหมาก่อนนะคะมันไม่สามารถออกมาได้มันซ่อนอยู่นะคะสวัสดีค่ะทุกคน